เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ถ้าหากว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมเนี่ยนะคะ เราจะมีการเตรียมรับมืออย่างไรนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลในเรื่องนี้มาแชร์กับคุณผู้ชม ซึ่งนะคะก็จะแบ่งเป็น สาม ช่วง สาม ระยะด้วยกันนะคะ ในการที่จะรับมืออย่างไรหากว่าพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยนั้นนะคะ อยู่ใกล้กับพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยน้ำท่วมนั่นเองค่ะ ระยะที่หนึ่งก็คือเรื่องของการเตรียมพร้อมติดตามเฝ้าระวังก่อนที่น้ำยังไม่ท่วมนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะ ทุกคนคะผู้สูงอายุเนี่ยถือว่าเป็นวัยที่จะต้องมีการดูแลเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเรื่องของการขนย้ายหรือว่าการอพยพต่างๆ ค่อนข้างที่จะลำบากกว่าวัยอื่นๆนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุเองก็ถือว่าอาจจะเคลื่อนไหวอะลำบากพอสมควรนะคะ
ครับ
โดยต้องมีการฟังนะคะ ประกาศเตือนภัยด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารด้วยแล้วก็มีการประเมินสถานการณ์ แล้วก็สิ่งบ่งชี้บอกเหตุ เตรียมกระสอบทราย แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันน้ำนะคะ แล้วก็มองหาสถานที่ที่ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือระยะแรกระยะที่น้ำยังไม่ท่วม หรือว่าน้ำอาจจะท่วมนะคะ เราก็มีการคาดการณ์ว่าน้ำจะมาถึงเราช่วงไหน เราก็มีการคาดการณ์ข้อมูลเหล่านี้นั่นเองค่ะ
ครับจากเมื่อในเมื่อระยะแรกในส่วนของการเตรียมความพร้อมนะครับต่อมาระยะที่สองนะครับเมื่อได้รับว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของเป็นพื้นที่เสี่ยงที่จะน้ำท่วมนะครับอันนี้คือระยะที่สองอย่างแรกเลยครับคือการยกเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นที่สูงนะครับต่อมาคือการเก็บรวบรวมของมีค่าแล้วก็เอกสารสำคัญเนี่ยให้ให้ให้ปลอดภัยให้พ้นน้ำนั่นเองนะครับแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ไว้ให้เต็มเลยอันนี้เรื่องสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าจะขอความช่วยเหลือเนี่ยถ้าแบตโทรศัพท์หมดนี่ก็คือจบเลยนะครับคุณผู้ชมต่อมาคือการบันทึกเบอร์สายด่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นการในหน่วยงานต่างๆนะครับแล้วก็ศึกษาเส้นทางอพยพไว้ให้ดีเตรียมของใช้แล้วก็อาหารเท่าที่จำเป็นแล้วก็อุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นย้ายผู้ป่วยนะครับเด็กคนชราไปยังพื้นที่ปลอดภัยส่วนรถยนต์และพาหนะนะครับเก็บไว้ในพื้นที่ที่น้ำเนี่ยท่วมไม่ถึงแล้วก็อพยพสัตว์เลี้ยงนะครับไปที่ที่ปลอดภัยเช่นเดียวกันปลดเมนสวิตช์เบรกเกอร์ก่อนอพยพด้วยครับอันนี้เรื่องสำคัญมากๆ
ค่ะ ส่วนระยะที่สามก็คือนี่คือน้ำท่วมแล้วนะคะ เมื่อเกิดน้ำท่วมต้องอพยพนะคะ เราจะทำอย่างไรก็คืออพยพพร้อมนำสิ่งของที่สำคัญนะคะ ถ้าเป็นบ้านชั้นเดียวก็งดใช้ไฟฟ้าทันทีแล้วก็ย้ายออกจากบ้าน ถ้าเป็นบ้านสองชั้นก็นะคะ เขาเรียกว่าให้ปลดเมนสวิตช์เบรกเกอร์ชั้นล่างเลยนะคะ แล้วก็ห้ามสัมผัสกับสวิตช์แล้วก็งดใช้ไฟฟ้าขณะตัวเปียกหรือว่าสัมผัสน้ำระวังเด็กไม่ให้เล่นน้ำในพื้นที่น้ำท่วม แล้วก็เลี่ยงการขับรถไปในเส้นทางน้ำท่วมนั่นเองค่ะ นี่คือในกรณีที่น้ำท่วมแล้วนั่นเองนะคะ นอกจากเรื่องของน้ำท่วมแล้วนะคะ ก็จะมีเรื่องของผลกระทบที่ตามมาก็คือเรื่องของแผ่นดินถล่มนะคะ
อืม ครับ
ก็คือมันจะมีข้อมูลแบบนี้แจ้งเตือนมานะคะ ข้อแนะนำสำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงดินถล่มแบบนี้นะคะ จะทำอย่างไรก็คือติดตามข้อมูลสภาพอากาศ แล้วก็ปริมาณน้ำฝนโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกหนักมากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็พื้นที่ลุ่มต่ำน้ำท่วมถึง ควรที่จะเก็บข้าวของสัตว์สิ่งของต่างๆขนย้ายขึ้นที่สูงหรือว่าที่ปลอดภัยนั่นเองสังเกตสิ่งบอกเหตุต่างๆนะคะอย่างเช่นสีของน้ำนะคะน้ำที่มันท่วมเนี่ยน้ำที่ไหลมาสีเป็นอย่างไรนะคะสีขุ่นเข้มไหมนะคะมีเศษไม้ลอยมาตามน้ำหรือเปล่านะคะหรือว่าอาจจะสังเกตอะไรอื่นๆเพิ่มเติมที่มันผิดปกติไปนั่นเองนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินทางข้ามทางน้ำหรือว่าเดินลัดลำน้ำหรือว่าลงน้ำหาปลาแบบนี้นะคะหรือว่าสัตว์อื่นๆในน้ำก็ควรที่จะมีการเฝ้าระวังแล้วก็สังเกตด้วยค่ะ
ครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการควรจัดเวรนะครับยามเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพื่อสังเกตการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเอง แล้วก็ให้มีการแจ้งเตือนภัยนะครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ท้ายน้ำครับแล้วก็ที่สำคัญคือต้องมีการเตรียมอุปกรณ์นะครับช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นไฟฉายนะครับอุปกรณ์ส่องความสว่างเนี่ยไว้ให้พร้อมเลย แล้วก็ตื่นตัวแล้วก็เตรียมพร้อมไปยังจุดปลอดภัยอยู่เสมอ นั่นก็คือให้ตระหนักนะครับแต่ว่าไม่ต้องตระหนกให้มีการเตรียมพร้อมตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ
ค่ะแล้วก็มีเรื่องของช่องทางด้วยนะคะช่องทางในการที่จะรับข้อมูลข่าวสารหรือว่าแจ้งข้อมูลข่าวสารนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นทางเพจกรมประชาสัมพันธ์ เอ็น บี ที Connect นะคะ เอ็น บี ที ทู เอช ดี เอ็น บี ที สิบเอ็ด ภูมิภาคแล้วก็สวทภูมิภาคมี ไลน์ Alert ด้วยนะคะบัญชีแจ้งเตือนเรื่องของภัยพิบัติร้ายแรงแล้วก็รู้เร็วทั่วถึงทันเวลานั่นเองนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของการติดตามน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเตือนภัยเรื่องของดินถล่มนะคะ ดี ดับเบิลยู อี โฟร์ ไทยนั่นเองนะคะแล้วก็ช่องทางที่จะขอรับการช่วยเหลือก็คือถ้าหากว่าเป็นไฟฟ้าก็ หนึ่งหนึ่งสองเก้า หรือว่า ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ ก็ได้นะคะหรือว่าเหตุด่วนก็ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือว่าถ้าหากว่าเจ็บป่วยนะคะอยากจะให้รถพยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขมาช่วยเหลือเนี่ยนะคะก็กดไปที่ หนึ่งหกหกเก้า หรือว่าทางปภ.ก็ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะต้องขอบคุณนะคะข้อมูลข่าวสารจากทางศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย แล้วก็ดินโคลนถล่มหรือว่าสปช.นั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นข้อมูลดีๆในการที่จะมาแชร์กับคุณผู้ชมนะคะถ้าหากว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเรื่องของน้ำจะมาท่วมเนี่ยนะคะเราก็จะมีข้อมูลเหล่านี้ไว้มันก็จะเป็นการเตรียมการได้ทันท่วงทีนั่นเองค่ะ